สวัสดีครับ วันนี้ซันดี้อยู่ที่สนามพีระ International Circuit นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าพื้นตอนนี้สีเข้มมากเลยนะครับ เพิ่งลาดยางมาใหม่นะครับ เพิ่ง resurface ใหม่บางจุดนะครับ ก็จะมีโค้ง ร้อย อาร์ นะครับ มี เอส หนึ่ง เอส สอง และก็ขาออก Honda นะครับ นอกจากนี้จะมีการปรับและก็เลื่อนกองยางตามมาตรฐานของ เอฟ ไอ เอ นะครับ ที่แซนดี้ได้ขับมาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่า ร้อย อาร์ เนี่ยรู้สึกว่าเกาะขึ้น พอเราเข้าโค้งแล้ว โค้งมันจะรู้สึกว่ามันกว้างขึ้น แต่ว่าความจริงมันไม่ได้กว้างขึ้นนะครับ พอมันเรียบแบบนี้แล้ว เราก็รู้สึกว่ามันเนียนกว่าเดิม ต่อมา เอส หนึ่ง เอส สอง ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ทางลายทาง curve อะไรแบบนี้ก็ใกล้เคียงเดิมนะครับสำหรับขาออก Honda ก็จะเห็นเลยว่ามี area นิดหนึ่งข้างๆเส้นสีขาวนะครับ ที่เราสามารถวิ่งนิดหนึ่งนะครับ โดยยังอยู่ใน track limit อยู่ครับ ผมก็รู้สึกว่านี้เป็นการปรับที่ดีนะครับ ก็จะเพิ่มระดับของ safety ที่สนามพีระ International Circuit นะครับ แล้วก็แน่นอนทุกคนน่าจะชอบนะครับ เพราะว่า ร้อย อาร์ เนี่ยสุดยอดมากตอนนี้นะครับ เข้าโค้งมันมากเลยครับ ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ขับที่สนามนี้อีกทีครับ สำหรับใครที่อยากมาวิ่งซ้อมที่สนามพีระ International Circuit นะครับ ก็เช็คปฏิทินหน้าเว็บไซต์ของทางสนามได้เลยนะครับ ว่าสนามว่างวันไหนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า curb ก็เพิ่งทาสีมานะครับ พื้นก็เรียบนะครับแซนดี้แนะนำทุกคนมาซ้อมก่อนแข่งนะครับ ที่สนามพีระ International Circuit ครับ